นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ เอวัมเมสุตังเอกังสมัยังภะคะวาราชะเห วิหารติเกจโกเตปะปะเตเตนะโกปนะสมัยเยนะสัพพสัทธานังพุทธคุณโน ธัมมคุณโนสังฆคุณโน อายัตมา อานันโท อนุโร โทสาริปุตโตโมคคัลลาโนมเหติโกมหานุภาเวนะสัทธานังเอตตะโว จา อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังอิติปิโส ภะคะวะ สัมมาสัมพุทโธ อิ อิติปิโส ภะคะวะเวชาจารณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสุขโตอิติปิโสภะคะวะโลกวิโตอิติปิโสภะคะวะ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิโสภะคะวะตาทาเทวมนุสสานังอิติปิโสภะคะวะพุทโธอิติปิโสภะคะวะภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอภินิหารปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุลาราช ชยปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปณิธานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมหากรุณาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปโยคปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะยติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจุติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคาปโอกันติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคาปฏิติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคาปโวทานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคาปมลวิลหิตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะโอตมชาติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอภิโลปปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสุวรรณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมหาสิริปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาโรหปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปรินาหปารมิสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะสุเนธปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอภิสัมโพธิปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลขันธปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสมาธิขันธปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาขันธปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทวาเตงสมหาปุริสลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมหาปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาสปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะชวนปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเตกปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญจจักขุปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาทารสพุทธกลปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสะอุปปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสะปรมัตถปารมิสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะสมเทนตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทันทางญาณจานังคปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอภิญญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสมาธิปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิมุตติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิมุตติญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเวชาจารณวิปัสสนาเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมโนมเยติเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเตปโสทเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปะเจตเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะตุเปนิวาสานโนสติเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเทปจากุเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจรณเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเวชาจรณธรรมเวชาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอนุปปวิหารปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปริญญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปหานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจิกิริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะภาวนาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปริญญาปหานสัจจิกิริยาภาวนาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจตุธรรมสัจจปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปฏิสัมภิทายานปารมิสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะโพธิปากิยธรรมปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสติปัฏฐานปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัมมาปัฏฐานปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติปัฏฐปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอินทรียปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพลปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะโพชฌังคปัญญาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาทังคิกมัคคธรรมปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมหาปุริสสจิกิริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอนาวรณวิโมตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอรหัตตผลวิโมตติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสะปลญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทานาทานญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิปากญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะตาภาทคาวิเนปฏิปทาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะนานาธาตุญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัตตานังนานาทิโมติกยานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอินทรียปโนปริยาติปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะนิโรธโวทานญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปุเพนิวาสานุสติญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจุตุปปาตญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาสวะขยญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะโกติสหัสสานังปฏิหัสสานังหาตินังปะละตนะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปุริสโกติตตะหาสานังพละตระปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจจตุญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายมกยานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเทระคุณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาคุณปารมิสมาปฏิปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาธรรมปรปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาธรรมปรยานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพลปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพลญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปุริสปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอตุลยปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุตสาหปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวากเวติญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลกาจจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลกาจจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายาตาจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายาตาจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทธจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทธจริยาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาติวิทจริยาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปารมิอุปปารมิปรมาตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจุปาทานาคันเทตุเนจลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจุปาทานาคันเทตุตัวกลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจุปาทานาคันเทตุอนัตตลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะอายตเนสุติลาคณญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอาทารสถาตุสุติลาคณญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิปริณามลาคณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคตาทานปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคตาทานญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวุติตปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวุติตญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเสขาปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเสขาญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสังวรปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสังวรญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธภเวนิปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธภเวนิญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะยมกปาติหาริยปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะยมกปาติหาริยญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจตุพรหมวิหารปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอนาวรณญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอปริยัตญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัพพัญญตญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจตุเวสติโกติตตวติลญาณปารมิสัมปันโน